To you.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะข้าวหอม ตาบวมนะคะ มาดูกันนะคะ น้องหันหน้ามา
น้องพูด น้องพูด
เจ็บไหมคะ
น้องพูด
เจ็บไหมคะข้าวหอม
กินแต่กินยาเจ็บมาก
โอ้โห
เจ็บกินยาเก่ง
เก่งมากเหรอคะ สู้ๆไหมคะ
ผมนั่งทับ ผมนั่งทับ
ทำอะไร อุปกรณ์ น้องชอบเล่นกระจกเหรอคะ แล้วกระจกเปิดไฟได้ยัง เปิดไฟให้ดูหน่อยค่ะโอ้โห เปิดไฟได้เหรอคะ น้องดูจะเข้าเล่นหน่อยได้ไหมคะ อืม นะคะ
ดูตาเห็นไหมดูตาตรงนี้ นะปกติ
ตาแดง
สู้ๆไหมคะ
ตาเขาเพิ่งบอกยา
กินยาเดี๋ยวก็หายใช่ไหมคะ อย่าลืมกด
งงอยู่ว่าเป็นอะไร เล่นให้เล่นนะผมยุ่งผมยุ่ง โอ้ โน
ดัดฟันแล้วนะคะ สีเหลืองเหรอ นี่เขากำลังทำค่ะว่าเวลาตอนนั้นเขาทำอะไรกัน นี่นี่นี่ดูดู อยากดูใกล้ๆ นี่ก็เป็นสิวเยอะมากกำลังใช้ครีมอยู่
ใคร
ดู เพราะว่าเหมือนว่าใช้แล้วก็ มันขี้เกียจอะช่วงนี้ตอนปกติต้องใช้เช้าเย็น
คือมันต้องใช้ตลอดไงด้วย
มันควรรักษาให้หายก่อนอะ
มีแสงด้วย มีแสงโอ้
น้องห้ามเล่นโทรศัพท์
แล้วเปิดอันนี้ทำไม
น้องไปนอน ไม่ใช่ป๊าป๊าให้น้องไปนอน
เป็นชอบนั่งอยู่กับมันสนุกเลย
น้องทำตัวให้สนุกสนานสิ
เพราะว่าตอนนี้มันง่วงง่วง
ไม่นั่งแบบนี้ ทำตัวร่าเริง
แต่มาชิมหมด นั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า ก็จะมารีวิวจากข้างใน
เขาชื่อแบบนี้ค่ะ
นี่คืออย่างนี้ นี่เราจะน้องจะมารีวิวนี้ดีกว่ารีวิว เปิดปิดยังไงมีกี่สีบ้างให้เขาดูสิ เดี๋ยวให้เขาดูว่าเป็นยังไง นี่สีอะไรเนี่ย
สีเหลือง
แล้วเปิดปิดตรงไหนดูสิ รีวิวสิ
ให้เขาดูเปิดปิด
นี่ก็จะเป็นที่ปิดให้เขาดูที่ปิด ที่ปิดเปิดตรงนี้นะจ๊ะเปิดสามารถกดได้เห็นไหมปิดแล้วจะเปิด เปลี่ยนสีได้ด้วยให้ของล้างดูนะคะ
เป็นสีครับ
นี่สีแดงนะจ๊ะ สีต่อไป อันนี้ตบได้ไงครับเพราะอุ้ยสีอะไร
สีฟ้า
สีอะไรก็หอม
สีฟ้า
สีฟ้า ไม่ใช่สีฟ้า
สีเขียว
สีอะไร
สีฟ้า
สีฟ้า
สีเขียว
สีฟ้า
อยากอันนี้
ตานก
สีสวยมาก
ตานกพัง
นี่นะคะ
ข้าว
ครีมที่เราใช้เป็นเซรั่มตัวนี้คือดีมากๆแล้วเขาใช้ มันก็ดีเหมือนกันหน้าเนียนนุ่ม
ทำมูกะกร
ไม่ได้นอนเลยครับจ้า นี่ที่ยาใช้
แกล้งเหรอไม่จะแกล้งนี่นาแต่มึงไม่จะแกล้ง
ไปไปไป น้องออกมา
ตอนนี้
อย่าแกล้งกันนะ
เฮ้ย เพียวแมลงสาบ
โอ้ย ไปไปไป ฉันก็รู้
ไข่จะลังฟัก
ให้เรื่องหาขนมมาให้พี่เมียกินดิ
นะ
หาขนมมาให้เมียกินดิ
เออ แล้วขนมหวานสีแดงมันไปไหนอะ
อันไหนวะ
ซื้อมา
อะไรอ๋อที่เป็นข้าวโพดนะอยู่ข้างนอกเขากินไปส่วนนึงแล้วเขาไม่เก็บออก
จริงเหรอ ไม่เคยกินนะ
เขากินค่ะจริงๆ
เห็นเอาไปวางไว้อยู่แต่ไม่รู้ว่าของใครก็เลยไม่กล้าพูด
ของเขาเอง
แต่ยังไม่แกะเลยวันนั้นอะ
แต่แล้ว
ยังไม่แกะ
เขากินในเนี้ยเธอจำผิด
ที่เขาเห็นก็ยังไม่แกะเลยแต่มันไปอยู่ข้างนอกแล้ว
เธอไม่ฟัง
ไม่แล้วเอาออกไปทำไมอะ
เขากินอ่ะ เขานั่งดูหนัง
ขนมหรือว่าไม่มีกิน
เขาชอบนั่งดูหนังตรงนั้นว่าง เรื่องวันรุ่นของวัยรุ่นนอนดึก วันนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วเขาหอมบอกเขาไปดิ
2 โมง
บอกให้นะครับทุกคนขนมหัดซื้อมาฝากบ้าง ไม่ได้ซื้อแต่ของตัวเอง เห็นเก็บตัว แต่พอเวลาคนอื่นซื้อมาก็รีบมากินเลยนะ จะบอกไว้ให้ฟัง พวกขนมเนี่ยหัดซื้อฝากบ้าง
บอกใคร
แต่พอพวกฉันน่ะซื้อมาโห ขอกิน
กลับไป
แล้วพอเราพูดนะ
วางแล้วนะคะ
ว่าเนี่ยแบบ
ถึงแล้วนะคะ วันนี้เราก็กลับบ้านแล้วนะคะ
ว่า
ดูนี่มันมืดแล้วนะคะ
เดี๋ยวก็โดนด่าแล้วก็แบบว่าก็เริ่มมาด่าเลยโอ้โห
เย้
อย่าลืมกด
และกดแชร์นะคะ บ๊ายบาย